สวัสดีครับ วันนี้ผมชอบการเกษตรครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมสวนแปลงของเกษตรกรท่านหนึ่งครับของสมาชิก กลุ่มเกษตรอินทรีย์หนองหงส์นะครับ ซึ่งเป็น กลุ่มที่มุ่งเน้นในการผลิตพืชผักมาตรฐานส่งออกนะครับ ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานอินทรีย์นะครับนะครับ กลุ่มของเราถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะครับ ที่ มีการตลาดนำหน้าการผลิตนะครับ กลุ่มของเรามีการรวมตัวกันนะครับ มากกว่า สิบ ปีนะครับที่ดำเนินการผลิตพืชผัก มาตรฐานส่งออกนะครับ แล้วก็มีราคาประกันสินค้าตลอดทั้งปีนะครับ เกษตรกรจึงมีความมั่นคงนะครับในเรื่องของ ราคาสินค้านะครับในเรื่องของรายได้นะครับ ครับ วันนี้วันลงพื้นที่มาชมสวนฟักแฟงนะครับ อยู่ในบรรยากาศฝนตกปรอยๆนะครับ อ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปพูดคุยกับเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับช่างแมวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ ผมนายเกียรติศักดิ์บัวพงศนครับ เป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์ เกษตรมาตั้งแต่ปีห้าสิบห้าครับจนถึงปัจจุบัน ก็ปีห้าสิบห้าก็เป็นปีหกสิบห้า ก็รวมแล้วอายุสิบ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 เจ็ดปีแล้ว ที่ทำมา ก็ทำส่งออกมาประจำเลย ก็ก่อนทำก็ไถเตรียมแปลงพรวนดินเตรียมพื้นที่ ทำปุ๋ยหมักก่อนนะ แล้วมาไถแปรไถ ดาแล้วมาปั่นแล้วก็ การเพาะฟักเขียวนะ ก่อนแรกก็ต้องเตรียมดินก่อนเตรียมดินเพาะเตรียมถาด ดินใส่ถาดได้เรียบร้อยเตรียมไว้ก่อนเลยแล้วก็ ที่เราทำเมล็ดพันธุ์นะ การที่เราทำเองทำหาจับไปเองก็ต้อง ก่อนเราจะเพาะเราต้องเอาเม็ด แช่น้ำอุ่นก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าถึงว่าชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มาขึ้นแล้วก็มาห่อผ้าคือการบ่มผ้าบ่มไว้นะ ให้ ผมซื้อในคงที่ เราห่อบ่มไว้ประมาณเจ็ดวันถึง ห่อไว้ประมาณห้าถึงเจ็ดวันพอมันแตกตานะ จึงมาลงถาด ลงถาดลงหลุมที่เราเตรียมดินไว้ในถาดถาดเพาะ ถ้าเราทำอย่างนี้ความงอกมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เกิดดีด้วย ก่อนก่อนเราจะลงปลูกนะเราต้องดูว่ามันพร้อมมันมันพร้อมปลูกยัง ถ้าเราได้ประมาณสิบ สิบวันถึงสิบห้าวันเราก็ลงปลูกเอาลงดินได้ หลังจากเอาลงดินไปได้วันหนึ่งสองวันนี่เราป้องกันเลยแมลงศัตรูพืช คือที่ชอบที่สุดคือแมงเต่าทอง กับฟักเขียวนี่ เราต้องฉีดพ่นก่อนเลยคือน้ำหมัก เสียภาพเราอะ น้ำหมักไปสาบเสียนี่ ฉีดป้องกัน ไว้ก่อนเลยหัวมันจะมากิน สามวันสี่วันสองวันฉีดไปเลย
เสร็จแล้วหลังจากที่ปลูกแล้วเนี่ยการการให้ปุ๋ยให้ยังไงครับ
การให้ปุ๋ยคือของผมมีให้สองระบบเลยระบบทางรากกับทางใบ คือทางทางรากนี่ผมจะเน้นส่วนมากผมจะเน้นน้ำหมักหน่อกล้วย หน่อกล้วยนี่ เน้นสุดเลย แล้วทางใบคือ ฮอร์โมนไข่อะ ฮอร์โมนไข่บำรุงรักษา ใบรักษาต้นด้วย
ฮอร์โมนไข่นี่การให้ ปุ๋ยทางใบเนี่ยจะให้กี่วันครั้งหนึ่งครับ
ฮอร์โมนไข่ผมให้สามวัน ถึงสามถึงห้าวันนะให้ประจำนะ ให้ประจำประจำ
อืม แล้วพืชอายุกี่กี่วันครับถึงถึงได้เริ่มเก็บเกี่ยวครับ
พืช ฟักเขียวนะฟักเขียวอย่างแต่แต่ลงปลูกมาแต่พ่อเม็ดแต่พ่อกล้ามาเลย ถึงผลผลิตนี่ห้าสิบห้าถึงหกสิบวันนะได้เก็บแน่นอนนะ
ถึงเก็บแน่นอน
ถ้าต้นสมบูรณ์นะ
ครับ
คือผมทำมาผมได้เก็บครับ
อืมเนื้อที่ของน้าแมวนี่ทั้งหมดที่ที่ปลูกฟักเขียวนี่กี่ไร่นะครับ
ที่ปลูกตอนนี้นะอยู่ไร่สองงานนะ ไร่สองงานถึงเนื้อที่เต็มไปแต่ที่ปลูกจริงๆไม่ถึงไร่สองงานนะก็หักโน้นหักนี่ออกนะ
ครับ
อยู่เต็มเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณไร่หนึ่งงานนะ
ครับ
ไร่หนึ่งงาน
ผลผลิตที่เคยได้นี่ได้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับน้าแมว
ที่ผมที่ได้จริงๆสูงสุดนะผมได้เจ็ดตันนะ
เจ็ดตันเลยเหรอ
เจ็ดตันต่อเนี่ยที่ที่ทำมาไร่
อืม
ไร่หนึ่งงานเนี่ย
เจ็ดตันอ่าราคา ฟักเขียว เป็นยังไงบ้างครับราคาฟักเขียว
คาเขียวคือผมเป็นปลูกส่งบริษัทนะบริษัทเขาเป็นราคาประกันประกันให้ตลอดทั้งปีอะ
กิโลเท่าไหร่นะครับ
ก็ สิบกิโลสิบสามบาทอะต่อกิโลอะ
ครับ
แต่เขาต้องคัดเกรดนะครับไม่ใช่เอาไปไปทั่วๆนะ
ครับ
คืออย่างน้อยต้อง ห้าขีดถึง โลหนึ่งก็
อ่า
เต็มที่ไม่ไม่ไม่เกินโลสองอะ
ไม่เกินโลสอง
ต้องลูกสวยด้วยครับไม่ใช่
อ่า
คัดเกรดไปให้ครับ
ลูกต้องสวยน้ำหนักต้องได้
น้ำหนักต้องได้อะ
อ่า
ลูกติดงอเบียวก็ไม่เอานะ
ก็ก็อยู่ประมาณห้าขีดห้าขีดถึง หนึ่งกิโล
ครับ
อ่าถ้าเยอะสุดคือไม่ไม่เกินสองกิโลสองขีดิ
ก โลสองขีดนะ
อ่า ครับ อ่าไปเลยครับครับแม่ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับ ฟักแฟงตอนนี้
ที่ที่ ที่ปลูกมารอบนี้นะมันได้ครับนะ ได้ก็ก็ดีครับ ดีสวยอยู่ครับนี่ลูกก็สวยครับ เพิ่งเก็บได้สามสี่รอบครับนี่
ได้กี่กิโลแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ได้มันห้าหกร้อยโลแล้วครับ
โอ้ใกล้จะถึงตันละครึ่งตันละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเก็บเก็บวันนี้ถึงตันแล้วนี่มาเก็บวันนี้ส่งวันอาคารส่งวันพฤหัสก็ถึงตันนะครับ
อ่า ครับ
ว่าบริษัทเขามารับอยู่วันที่หนึ่ง
อ๋อเพิ่งได้เก็บใช่ไหมครับเพิ่งได้เก็บ
เพิ่งได้เก็บก็เก็บสามรอบสี่รอบนี่ครับ
โอ้โห รู้สึกว่า
สามรอบ
ดอกเยอะนะครับลูกดก
ครับโดกครับโดกโดก
ครับอ่าเดินเชิญชมหน่อยครับอ่าพาไปชมหน่อย อืมนี่ครับบรรยากาศนะครับ
วันพรุ่งนี้ส่งวันพฤหัส
ครับ
ก็ได้ถึงตันนะครับ
อ่าฟักเขียวมาตรฐานส่งออกครับ อาหารปลอดภัยนะครับ โดยกลุ่มเกษตรอินทรีย์หนองหงส์ครับ มุ่งเน้นในการ ผลิตพืชผักมาตรฐานส่งออกนะครับ
ลูกก็สวยนะขนาดนี้ขนาดนี้
ที่ได้รับการรับรองจาก
เก็บได้แล้วนี่
กรมวิชาการเกษตรอันนี้ประมาณน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ลูกนี้ประมาณโลหนึ่งกันนี่
โลหนึ่ง
โลหนึ่งได้อะ
อืมสิบสามบาทละ
โลละสิบสามบาทประกันตลอดทั้งปีอะ
ครับอืมลูกเดียวก็สิบสามบาทแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ นี่
อันนี้ประมาณ แปดขีดครับนี่มันแปดขีดแปดขีดยังเก็บ
โอ้เป็ดขีด เอ่อ
ต้องเก็บพรุ่งนี้ครับนี่
เอ่อต้องเก็บพรุ่งนี้โอ้โหคนเก็บทุกวันจะรู้น้ำหนักใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เก็บได้อะ รู้น้ำหนักก็รู้เก็บทุกวันประจำขนาดนะ
เอ่อรู้ขนาดแล้วก็จะรู้น้ำหนักเลยครับกะได้นะครับ
ที่เขาเอาที่ที่ส่งไปก็ห้าขีดถึง
ไม่ให้เกินสเปค
โลหนึ่งก็
ครับ อ่า แต่ก็ไม่เกินไม่ควรจะเกินกิโลสองขีดเนาะก็ยังยังรับอยู่
ไม่ไม่เกินนะ อย่างน้อยโลหนึ่งครับโลหนึ่งกำลังสวยครับ
เออ กำลัง
ถ้าถ้าสองขีดไปแล้วเขาเขา มันก็ได้ครับแต่ว่าอย่าเก็บไปเยอะครับ
มันมีความเสี่ยง
ในความเสี่ยงการ
อ่ามีความเสี่ยงที่จะเกินน้ำหนักเกินนะครับ ถ้า น้ำหนักอยู่ที่ห้าขีดถึงหนึ่งกิโลนี่ก็คือไม่ต้องขึ้นไตชั่งก่อนส่งนะครับ บรรยากาศโอ้โหกำลัง อ่า ลูกใหญ่ก็มีนะครับลูกเล็กก็มีนะครับ กำลังออกดอกก็มีด้วยนะครับ อืมนี่ โอ้โห วันนี้อากาศครึ้มนะครับฝนตกเมื่อกี้ตกไปปล่อยๆแล้วครับ เย็นๆน่าจะมาอีกรอบนะครับมืดมาแล้ว
นี่ก็สวยอันนี้ก็สวยกันเนี่ย สวยนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บได้ครับเนี่ยเนี่ยนี่
โอ้เก็บได้ครับ อ่าพอ ขนาดนี้แล้วนี่คือต้องเก็บทุกวันใช่ไหมครับช่างแมว
เก็บเก็บทุกวันนะ
ต้องเก็บทุกวันถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเกินน้ำหนักเกินเนาะ
เกินเกินน้ำหนักเกินนะ
ครับ
เก็บทุกวันนะ
อ่าถ้าเก็บวันไหนเก็บเช้าก็ต้องเช้าตลอดนะครับ อ่าถ้าเก็บเย็นก็ต้องเย็นตลอดใช่ไหมครับ
เก็บตลอด
อ่าเก็บทุกวัน
เก็บผมต้องเก็บตอนบ่ายตอนเช้าต้อง ติด ได้หลายอย่างครับ
อ่า ก็เลยใช้เวลาช่วง
ช่วงบ่ายต้องเก็บช่วงบ่ายอะ
ช่วงบ่ายเออ ครับโอ้โหสะออนหลายครับนี่ โอ้โห นะครับท่านใดที่คิดว่าทำเกษตรอินทรีย์ ไม่ได้นะครับนี่มาดูของช่างแมวนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับรับรองนะครับ
อ่า
ส่งส่งตรวจทุกรอบครับ ก่อนส่งต้องตรวจตรวจส่งต้องต้องส่งตรวจทุกรอบครับ
นี่นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ มีสาระดีๆมาฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับรอบหน้าอย่าอย่าลืมนะครับอย่าพลาดการติดตามชมนะครับกดติดตาม ช่องชอบการเกษตรนะครับ